สวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจนะครับเจอกับผมแดงเขมราฐนะครับวันนี้เจอกันวันอังคารนะครับอังคารที่2ธันวาคม2568นะครับ วันนี้จะมาวิเคราะห์วิจารณ์การมวยนะครับวันนี้เป็นคิวของศึกมวยมันสนั่นเมืองนะครับแต่ว่าไม่ได้จัดที่รังสิตเหมือนเดิมนะครับวันนี้จัด นัดพิเศษนะครับเป็นรายการศึกมวยมัน สนั่นเมือง Amazing Fight Night นะครับจัดที่สวนเบญจสิรินะครับที่กรุงเทพนะครับก็เปิดให้แฟนหมัดแฟนมวยได้ดูกันแบบฟรีๆนะครับก็ ส่วนใหญ่ก็เป็นมวยชิงแชมป์นะครับ WBC มวยไทยนะครับเป็นการชิงแชมป์ WBC มวยไทยนะครับก็ไปดูคู่แรกนะครับ 2 for You 24 ถ่ายทอดสดนะครับ ชิงแชมป์มวยไทยนะครับ122 ปอนด์นะครับเสาเอกออัจฉริยะนะครับเจอกับหยกมรกตป๋าโดอยุธยานะครับ เสาเอกมวยจากนนทบุรีนะครับก็ซ้อมอยู่กับทีมงานพี่หลวงคนเดิมนะครับอาจารย์สุรัตน์เสียงหล่อนะครับก็ประเภทมวย ฝีมือดีเก๋าเกมนะครับตั้งรับจับทางดีหลักเหลี่ยมดีนะครับเก่งยก4นะครับคู่นี้เคยเจอกันมาแล้วก็เป็นเสาเอกที่เคยเอาชนะมานะครับวันนี้เจอกับหยกมรกตป๋าโดอยุธยานะครับหรือว่าเจ้าหยกมรกตวสังประภัยนะครับ หยกมรกตนี่ก็มวยจากศรีสะเกษนะครับก็ประเภทมวยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับหลักเหลี่ยมเก๋าเกมพอตัวเลยนะครับก็คู่นี้แต่ว่าเคยใช้บริการกันมาแล้วก็เป็นเจ้าเสาเอกเคยชนะมานะครับวันนี้ยังชอบไปที่เสาเอกนะครับน่าจะย้ำชัยอีกครั้งนะครับแล้วก็คู่ที่2นะครับเป็นการชิงแชมป์130 ปอนด์นะครับ WBC มวยไทยนะครับรุ่นเฟเธอร์เวทนะครับเป็นการเจอกันของชัยล่าพอหลักบุญนะครับเจอกับเจ้าจอร์จแมคคัลแลนนะครับนักชกจากประเทศออสเตรเลียนะครับ ชายล่าเนี่ยมวยจากจังหวัดเลยนะครับซ้ายเมืองเลยนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายมีหมัดมีศอกเสริมนะครับก็เจ้าบ่าวป้ายแดงนะครับเพิ่งแต่งงานไปผลงานไฟล่าสุดเนี่ยก็มีชนะน็อกยกที่2เจ้าโอเว่นนะครับโอเว่นจินลิตนะครับรายการ RWS ครับ วันนี้ชอบไปที่เจ้าชายล่านะครับเจอกับจอร์จนักชกจากประเทศออสเตรเลียนะครับต่างชาติก็จริงแต่ว่าครบเครื่องนะครับแต่ว่าดูยังไงก็ ชายล่าดูดีกว่านะครับแล้วก็คู่ที่3นะครับชิงแชมป์147 ปอนด์นะครับกับปีตันเพชรยินดีคาเดมี่นะครับวันนี้เจอกับแม็กวิลเกอร์นะครับหรือว่าเจ้าแม็กภูเก็ตไฟท์คลับนะครับ กับปีตันนี่มวยจากหนองบัวลำพูนะครับผลงานไฟล่าสุดเนี่ยก็มีชนะเจ้า1ล้านเล็กนะครับประเภทมวยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับอาวุธหนักแรงนะครับเก๋าเกมครับครบเครื่องมวยไทยเลยขณะที่เจ้าแม็กนะครับผลงานไฟล่าสุดก็แพ้ TKO ยกที่2นะครับเจ้าเพชรอันวาส่วนน้ำทานคีรีนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้ากัปปิตันนะครับกัปปิตันเพชรยินดีคาเดมี่นะครับและก็คู่ที่5นะครับไข่เค็มสิทธิพนันเชิงนะครับเจอกับเจ้ากะทิมราชภัฏโคราชนะครับคู่นี้เป็นมวยหญิงนะครับ ไข่เค็มเนี่ยผลงานไฟล่าสุดนะครับก็แพ้น็อกเจ้าน้องกิ๊บนะครับขณะที่คู่ชกนะครับกะทินะครับก็ดีกรีแชมป์100 ปอนด์ประเทศไทยนะครับผลงานไฟล่าสุดก็มีชนะน็อกยกที่ 1 เจ้าไอดานะครับคู่นี้ชอบไปที่กะทินะครับคู่นี้มวยหญิงนะครับและก็คู่ที่2นะครับชิงแชมป์108 ปอนด์นะครับเพชรสายป่านนะครับเจอกับเจ้าน้องเนยสิทธิ์วีรชาตินะครับเพชรสายป่านเนี่ยผลงานไฟล่าสุดนะครับก็มีชนะเจ้าเพชรน้ำงามนะครับขณะที่คู่ชกนะครับน้องเนยนะครับไฟล่าสุดก็ชนะเพชรดารานะครับเป็นมวยหญิงนะครับคู่นี้ชอบไปที่น้องเนยนะครับน้องเนยสิทธิ์วีรชาตินะครับมวยชอบวันนี้นะครับชอบเจ้าชายล่านะครับชายล่าพอหลักบุญนะครับแล้วก็เสาเอกนะครับชายล่าแล้วก็ เสาเอกนะครับชายล่าแล้วก็เสาเอกถ้าอีกตัวก็กัปปิตันนะครับชายล่าเสาเอกแล้วก็กัปปิตันนะครับนี่คือมวยชอบของผมทั้งหมดวันนี้นะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ